พฤกษาตั้งเป้า 3.5 หมื่นล้าน ปูพรมหัวเมืองต่างจังหวัด รายได้หมื่นอัพก็ซื้อได้ นายทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตท จำกัดมหาชน เปิดเผยถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในขณะนี้ว่า แม้จะมีปัญหาทางการเมืองเข้ามากระทบบ้าง แต่ก็เป็นในระยะสั้นๆ เพราะอย่างไรก็ตาม ความต้องการที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะคนที่ต้องการมีบ้านหลังแรก ไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมหรือบ้านเดี่ยวก็ยังคงโตต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าปีหน้าจะโตต่ำกว่า 5% และแน่นอนว่าผู้ที่ซื้อบ้านในปีหน้าจะต้องซื้อในราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 3% เนื่องจากที่ดินมีราคาสูงขึ้น และวัสดุก่อสร้างแพงขึ้น ดังนั้นจะทำอย่างไรให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวสินค้า สำหรับพฤกษานั้น เน้นในเรื่องของคุณภาพบ้าน และคุณภาพการบริการเป็นหลักใจสำคัญ แม้ว่าตลอด 21 ปีที่ผ่านมาจะโตต่อเนื่อง แต่จำเป็นต้องพัฒนาและสร้างแบรนด์ให้เป็นอันดับหนึ่งให้ได้ในใจลูกค้า ดังนั้นการใช้ระบบพรีคาสต์ในการก่อสร้างจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญ ล่าสุดบริษัทจึงได้ลงทุน 2,200 ล้านบาท ตั้งโรงงานพรีคาสต์เพิ่มขึ้นอีก 2 แห่ง เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตและลดการใช้แรงงานคน สอดรับกับการขยายตลาดเพิ่มในพื้นที่ต่างจังหวัดเช่น ที่ภูเก็ต ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา ขอนแก่น เชียงใหม่ และพัทยาที่จะมีโครงการเพิ่ม และที่กำลังศึกษาอยู่คือที่สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราช ซึ่งจะเป็นการพัฒนาบ้านเดี่ยวเป็นหลัก ส่วนคอนโดก็มีบ้างตามความต้องการในแต่ละพื้นที่ เพราะคอนโดในต่างจังหวัดความต้องการไม่มากเฉกเช่นในกทม. โดยเตรียมเปิด 5 โครงการแนวราบ 5 ทำเล ทุกมุมเมืองทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์โฮม 3 ชั้น และทาวน์เฮาส์ทุกทำเลในกรุงเทพ อาทิ ดีไลท์วงแหวนวัชรพล และทาวน์โฮมชั้น 3 โครงการ ได้แก่ เดอะแพนซิตี้ แจ้งวัฒนะ เดอะคอนเน็ก ประชาอุทิศ 27 พฤกษาวิว 65 ศรีสมาน และแบบบ้านซีรีส์ใหม่จากพฤกษาวิว 5 พัฒนาการ โดยทุกโครงการเปิดพร้อมพรีเซลในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมนี้ ทั้งนี้ผลการดำเนินงานของบริษัทในช่วง 9 เดือนของปี 2556 นี้ว่า พฤกษามียอดขายเติบโต 63% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาจาก 20,681 ล้านบาท เป็น 33,767 ล้านบาท ในขณะที่มีรายได้เติบโต 35% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาจาก 18,777 ล้านบาท เป็น 25,264 ล้านบาท โดยตลาดแนวราบได้แก่ ทาวน์เฮาส์และบ้านเดี่ยว ยังคงเป็นสินค้าที่ทำรายได้ให้กับบริษัทเป็นสัดส่วนสูงถึง 82% จากรายได้ทั้งหมดส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ 3,539 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 34% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาที่ทำกำไรสุทธิ 2,636 ล้านบาท นายทองมากล่าว ด้านนายเลอศักดิ์ จุลเทศ รองประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้อำนวยการบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตท จำกัด มหาชน กล่าวเสริมว่า ผลประกอบการของบริษัทในรอบ 9 เดือนที่เติบโตเพิ่มขึ้น มาจากแผนการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยทั้งกรุงเทพและปริมณฑล โดยในปีนี้เป็นปีที่เราเริ่มให้ความสำคัญกับตลาดต่างจังหวัดมากขึ้น และควบคุมทุกระดับราคาของกลุ่มลูกค้า ซึ่งยอดขาย 33,767 ล้านบาท แบ่งเป็นในประเทศ 33,554 ล้านบาท และต่างประเทศ 213 ล้านบาท และสำหรับในเดือนตุลาคมมียอดขาย 3,160 ล้านบาท จึงทำให้ 10 เดือนมียอดขายรวม 36,927 ล้านบาท ในขณะที่เป้าหมายยอดขายทั้งปีตั้งไว้ที่ 35,426 ล้านบาท 9 เดือนเปิดไปแล้ว 47 โครงการ มูลค่ารวม 39,860 ล้านบาท เป็นทาวน์เฮาส์ 30 โครงการ คอนโดมิเนียม 8 โครงการ และบ้านเดี่ยว 3 โครงการ โดยในปีนี้คาดว่าจะเปิดเพิ่มขึ้นถึงสิ้นปี อีกประมาณ 10-15 โครงการ นายเลอศักดิ์กล่าวในที่สุด